สนับสนุนโดย ใหม่โอเล่ลูกอมสอดไส้นมรสนมกล้วยเกาหลี และรสนมถั่วแดงมัทฉะผสมคอลลาเจนด้วย
พบกับ Breaking Now 10 นาฬิกากับสุดารัตน์ค่ะ ติดตามวาระการประชุมนะคะลับของสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะ ในวาระการถอดถอนนายนิคมและนายสมศักดิ์ค่ะ วันนี้มีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.วาระสำคัญอยู่ที่การพิจารณาว่าจะรับเรื่องถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานสภาและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรไว้พิจารณาหรือไม่ท่ามกลางข้อถกเถียงทั้งเรื่องอำนาจหน้าที่และฐานความผิดที่คาดว่าจะเป็นการพิจารณาลับเพราะอาจจะมีการอภิปรายพาดพิงถึงบุคคลอื่นโดยคาดว่าจะได้ข้อสรุปว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรค่ะ ตำรวจฮ่องกงเองค่ะตอนนี้นะคะก็รื้อที่พักของผู้ชุมนุมย่านมงก๊กค่ะ สำนักงานตำรวจฮ่องกงส่งกำลังตำรวจปราบจลาจลหลายร้อยนายเข้ารื้อถนนและรื้อถอนค่ายที่พักและสิ่งกีดขวางถนนของกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยในย่านมงก๊กช่วงเช้าตรู่ของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นโดยปฏิบัติการกระชับพื้นที่เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยปราศจากการปะทะคารมและการต่อต้านของกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งส่วนใหญ่กำลังนอนหลับทำให้ไม่ทันตั้งรับการมาเยือนอย่างไม่คาดฝันของเจ้าหน้าที่โดยกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนทยอยขนย้ายสัมภาระและสิ่งของจำเป็นออกจากพื้นที่เพื่อย้ายไปปักหลักกับมวลชนในย่านแอดมิรัลตี้ซึ่งเป็นการชุมนุมหลักแทนเนื่องจากอยู่ใกล้กับสำนักงานคณะผู้บริหารเกาะฮ่องกงโดยล่าสุดนายเหลียงชุนอิงแถลงแสดงความพร้อมที่จะเจรจากับแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาค่ะ พบกับ Breaking Now อีกครั้งนะคะในเวลา 11 นาฬิกาค่ะ